มันใหญ่ขนาดนี้อ๋อโกเมนนี่ไงหูหู
ใช่ ใช่โกเมนต้นใหญ่สวย
สวยสวยจริงมีจำนวนไหมเนี่ยพี่หรือว่ามีต้นเท่านี้เลย
อืม มีต้นเล็กแต่ว่าอันนี้ต้นอ่าใช่อันนี้ต้นเดียวต้นเล็กอยู่บ้าน
มีจะ มีต้นเล็กอยู่ โอ้ยกอสวยนะพี่
ใช่ใช่สวย
ใบใหญ่อ่ะ
ต้น
อ๋อต้นต้นอะไรอย่างต้นต้นใหญ่นี้ขายยังไงพี่
อ่าต้นใหญ่ต้นเนี้ยก็ห้าร้อยเอง
อืม เอาดีๆ <laughs> เอาดีๆบ่อยจัง
ใช่
คือต้นใหญ่จริง
ใช่ต้นใหญ่กว่าจะเลี้ยงโตใช่ห้าร้อยบาทเอง
ใหญ่จริง ห้าร้อยบาท ทรงสวยนะพี่
สวยสวยมาก
เนี่ยทรงสวยเลยแล้วไอ้ต้นเล็กตะกี้เท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
อืม ต้นเล็กนี่เหรอคะต้นเลี้ยงแล้วก็ต้นละร้อยเอง
โอ้ย <laughs> โอ้ยราคาดีว่ะ
อ่าราคาเด็ก
นี่คือก้านเชิดก้านสวยแข็งแรงเลยนะพี่นะ
ใช่แข็งแรงแข็งแรงค่ะ
เออเออ
ลาดเดินดีเรียบร้อยค่ะ
สวย เสน่ห์จันโกเมนนี่หลอดใหม่อะไรก็ขึ้นแย่งกันขึ้นเยอะนะพี่
ใช่ ใช่ใช่มีสองโหลดอยู่นะ
อืม นี่จริงๆแยกได้เลยนะเนาะ
ใช่แยกได้เดี๋ยว
ฟิโลใบเลื่อยด่าง
ใช่ที่ลงไปด้วยด่าง
เปิดมาในราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ราคาก็ หกร้อยกว่าเอง
อืม
ตัวนี้ลดแล้ว
อืมราคาแบบจับต้องนะพี่เนาะ
ใช่ใช่จับต้อง
อย่างสวย ก็มาถามกันก่อนเนาะมาถามกันก่อน
ใช่
อ๋อมีหลายต้นนะพี่ต้นต้นนู้นเท่าไหร่อ่ะ
อ่าต้นนั้นอ่ะต้นนั้นก็ประมาณห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อย
ใช่มันสองหน่อใบใหญ่
อืม อืมราคาก็จับต้องหมดแล้วเนาะโอ้
ขายไม่แพง ใช่ใช่ขายไม่แพงเพราะว่าเราเราเราทำเองค่ะ
มีเองใช่ไหมพี่ทำเอง
ใช่ใช่อันนี้ประมาณก็ แปดร้อยเองค่ะ
โอกินาวา
อืม
โอ้แต่มันต้นต้นเล็กแต่มันด่างสวยอะพี่
สวยด่างสวยด่างทับด้วย
คือด่างสวยแต่ว่าต้นต้นใหญ่ก็จะเป็นแบบเป็นทรง
อาบานใหญ่มันทรงทรงยาวหน่อยจะอาจจะโดนแดดไม่เยอะ
ทรงยาวหน่อย ครับราคาเป็นประมาณไหนพี่
ราคามันก็สี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยกว่าแต่นี่คือแปดร้อยเพราะว่าความด่างอืมด่างเยอะเลยนะพี่
ใช่เพราะว่ามันความด่างสวยค่ะอืมใช่
เออ ด่างแบบ ด่าง
ราคาราคาคุยกันได้หน่อยค่ะเพราะว่าทำเอง
แต่ก็ราคาตามคุณภาพอะเนาะพี่เนาะแล้วก็
ใช่ใช่
มาต่อรองกันได้ มาคุยกันได้นี่ราคาไม่แรงแล้วนะตัวนี้คือแบบ หลายใบมาก
อ่าใช่ไม่
อืมคล้ายๆไอ้ตัวนั้นเนาะฟิโลไอมิลาโนไคซัมอะไรนั่นน่ะแต่นี่คือปูสนิมใช่ไหมพี่
มันคือเสน่ห์เสน่ห์
สนิมจริง
ใช่
สนิมสร้อย มันเป็นขนๆเนาะใบมันเป็นขนๆเนาะ
ใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนอืม กำมะหยี่อ่ะ
ทรงเขาเออกำมะหยี่ใช่ครับ
ใช่
ทรงคอมแพคเล็กๆนะพี่อันนี้เลื้อยไหมเนี่ยพี่
เลื้อยเลื้อย
เนาะน่าจะเลื้อยเนาะอ๋อมีมีมีหลายกระถางอยู่ ยังไงเอ่ยราคายังไงพี่
ราคาไม่เท่าไหร่เองตอนนี้
เท่าไหร่ครับเนี่ยขายยังไงอ่ะ
อืม
ขายไงพี่
ยี่สิบห้าบาท
เอาดีๆ <laughs> ได้อะไรไหมเนี่ยอ๋อทำเองอยู่แล้วมาแบ่งกันนะเนาะพี่เนาะ
ใช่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 แบ่งแบ่งวันค่ะ
อ๋อมาแบ่งกันมีจำนวนใช่ไหมพี่เนี่ย
เขามีทำอยู่ค่ะทำอยู่บ้าน
อ๋อมีทำอยู่อ๋อนี่ต้นนี้ก็เหมือนกันเออต้นนี้สวยนะยี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะพี่
ใช่
อืมใครสนใจก็ลองทักมาเนาะมีจำนวน
ใช่ใครสนใจก็ลองทัก เออ
ชื่ออะไรเอ่ยไม่แน่ใจ
ชีเคงใช่ไหม
ทีคิงเหรอ ทีคิงหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจ
อืมไม่ได้ใจ
เออผมไม่แน่ใจอ่ะจะไม่ได้เหมือนกัน ทำเองเหรอพี่หรือยังไง
เงินไหลค่ะก็พ่อพ่อ
ทำเองเหรอ
เออทำเองค่ะ
ยังไงเอ่ยราคาเป็นประมาณไหนพี่
งานนี่ห้าสิบบาท
ราคาจับต้องเนาะมีเป็นดงเลยนะพี่เนาะ โอ้สวยว่ะ อืมสวย มีเยอะเลยเนาะจำนวนเยอะเลยเนาะ
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่มีอยู่ มีหลายอย่างเลยพี่อะ
เราก็ทำเรื่อยๆอยู่บ้าง
ทำเรื่อยๆเนาะ ราคาก็คือกันเองเลย
ใช่
อีพีเพมน้ำเบอร์หนึ่งด่างเหลืองอ๋อแต่มันทรงใบเรียวนะพี่
เพราะว่าตัดตัด ตัด
ทรงใบเรียวอ่ะ
เออใช่ไม่เพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไง
อ๋อ
แต่เราก็ตัดไปนะ
เป็นยอดอันนี้คือ
มันย่อมันแล้วก็เรามาทำ
เออยอดสวยเลยเนาะ
สวย
ยอดสวยเลย
มันด่างนะ
แต่เดี๋ยวคือโตๆไปมันก็
โอ้คนเลี้ยงอ่ะเราก็ย้ายกระถางเลื้อยขึ้นมาใบใหญ่สวยแตก
ค่อยๆใหญ่ เลื้อยไปนะพี่นะ อืม สวยสวยพี่ แต่ใบยอดยอดยอดอ่ะมันแบบด่างสวยเลยนะ
ใช่ใช่
นะเบอร์หนึ่งกี่บาทนะพี่เนี้ย
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวจับต้องติดต่อร้านหน่อยครับพี่อะไรเอ่ย
เออเจ๊นันค่ะ
เจ๊นานอยู่ใกล้ๆประตูหนึ่งตรงนี้เนาะ
ใช่ประตูหนึ่งตรงนี้เลย
เข้ามาปึ้งตรงนี้เลย
เออค่ะเข้ามาก็ถึงเลยค่ะ
มี เข้าไปก็ถึงเลยมาดูของที่หน้าร้านกันก่อนได้อันนี้เปิดกี่วันพี่
<chuckles> ได้ เออสามวัน
สามวันอังคารพุธพฤหัสเลย
ค่ะ
แล้วช่องทางติดต่อมีไหมเอ่ย
เออศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดห้าเจ็ด
แปดห้าเจ็ด
หนึ่งสามสองเก้า
หนึ่งสามสองเก้าโทรมาสอบถามกันไอ้นี่เป็นเบอร์ไลน์ป่ะพี่
เอ่อเบอร์อะไรค่ะ
เบอร์ไลน์ก็เผื่อใครอยากดูรูปก็ add มา
ค่ะ
หรือมาดูหน้าร้านก็ดีกว่าเห็นของ
ได้ได้หน้าร้านเห็นของจริงๆเลยดีกว่า
เห็นของดีกว่าเนาะ
ค่ะ
มาพูดคุยกันก่อนเนาะ
เออเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเออไม่เห็นของไม่อยากได้
เนาะ
เออเอาเห็นของดีกว่า
สดๆเลยหยิบไปได้เลย
สุดๆเลยดีกว่าเออ
ต่อรองหน้าร้านกันสนุกกว่า
ได้ได้
ได้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี